สวัสดีแฟนเพจบ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีนะครับ วันนี้อีกตัวหนึ่งนะฮะเพิ่งมาถึงนะครับ Yamaha PSR S เก้าหนึ่งศูนย์ นะครับที่โด่งดังนะครับในอดีตนะครับผม นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำนานของหมอลำนะครับ ลำซิ่งลำเพลินนะครับตัวนี้เป็นที่นิยมมากๆเลยนะครับ กองนี่แน่นปึ๊กๆนะครับ snare ดังโป้งๆนะฮะเรียกได้ว่า ไม่ต้องจะต้องไปใส่เสียงแซมให้เหนื่อยเลยครับสำหรับกองของ เก้าหนึ่งศูนย์ นี่เป็นที่รู้จักของ นักดนตรีมืออาชีพนะครับผมตัวนี้สภาพให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สวยงามนะครับผม ไม่มีแตกหักใดๆทั้งสิ้นนะครับคีย์ยังขาวเต่งตึงอยู่นะครับผม นะฮะ ตอนนี้ก็กำลังลงเสียงแต่งแล้วก็จังหวะให้นะครับผม นะเสียงเขาก็ดีทีเดียวนะครับสำหรับ เก้าหนึ่งศูนย์ นะครับสนนราคาที่ไม่แพงนะครับราคาที่จับต้องได้ไม่ว่าจะเคาะจังหวะแต่งเสียงแต่งจังหวะ นะครับแล้วก็ร้องอัดนะฮะมีระบบไมค์ในตัวนะครับ สำหรับ เอส เก้าหนึ่งศูนย์ นี้นะครับนะฮะ ในราคาที่ท่านสามารถแตะต้องได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเล่นในแนวของ Jazz Pop ก็ดีนะครับเพราะเสียงเขาจะดีมากเลยนะครับเสียงตัวนี้นะครับ นะครับเสียง เสียงตำนาน ตำนานหมอลำนะครับ อ่า อ่าตำนาน เสียงตำนานหมอลำ เยอะแยะครับ นะครับ ใครที่เล่นยามาฮ่าอยู่นะครับอยากมีไว้ ติดบ้านสักตัวนะครับหรือไว้เล่นหรือไว้ขึ้นเวทีตัวนี้ก็ไม่ต้องอายใครนะครับสำหรับ เอส เก้าหนึ่งศูนย์ นี้นะครับระดับมืออาชีพชอบใช้กันอยู่แล้วนะฮะทุกวันนี้ก็มีใช้กันอยู่เยอะแยะเลยนะครับโดยเฉพาะฝั่งประเทศลาวนี่ก็จะนิยมใช้ครับตัว snare ของเขามันดังดีนะครับผม นะลอง นี่ครับผม อ่าครับโจ๊ะโป๊ะเลยนะฮะ นะครับสนใจอยากได้ Yamaha PSR S เก้าหนึ่งศูนย์ ไว้ครอบครองนะครับ ในราคาที่แตะต้องได้สบายๆนะครับนะครับหลักหมื่นนะครับไม่ถึง สองหมื่น นะครับตัวนี้นะฮะ ติดต่ออาจารย์นิโน่ได้เหมือนเดิมนะครับ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง ส อง ห้า แปด สี่ เก้า นะครับ หรือจะ add ไลน์ ไอ ดี นะครับ ไลน์ ไอ ดี N I N O ห้า แปด สี่ เก้า นะครับ Nino นะครับ เข้ามาคุยมาชมกัน เดี๋ยวสักครู่จะออกคลิปให้ชมอีกนะครับ สักสักเพลงนะครับ พอประมาณนะครับ พอคร่าวๆนะครับ เพราะเดี๋ยวผมต้องออกไปส่งของ นะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับ พร้อมส่งทั่วประเทศนะครับ ในราคาที่รวมแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีกระเป๋าของ Yamaha ให้อีกนะครับ ใส่ไปให้ด้วยเลยนะครับสำหรับทุกท่านนะครับที่ต้องการ Yamaha PSR ไว้ใช้ในบ้านนะฮะรับรองมีทั้งจังหวะทั้งเสียงตอบโจทย์ความต้องการของทุกท่านได้แน่นอนนะครับ หมอลำลำเพลินลำซิ่งสามช่า โบเรโลบีกินมีครบหมดครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ